อ่ะผมพามาดูที่นะครับคลอง 11 นะครับ คลอง 11 นะฮะก็ ฝั่งปทุมธานีนะฮะ อ่ะนี่ครับก็ที่สามด้านครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวาครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวาเพื่อนบ้านนะอยู่เต็มเลยครับเพื่อนบ้านนะฮะ ฝั่งนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งเข้ามานะครับ เพื่อนบ้านนะฮะเยอะมากครับก็ที่ถมแล้วครับตรงนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวาครับก็เป็นที่ใกล้เคียงเยอะนะฮะ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยนะฮะ ตรงนู้นก็แบ่งแปลงขายฮะ นู่นแปลงละร้อยตารางวาร้อยตารางวานะ ประมาณสัก สี่ห้าแปลงครับ แต่ของเราตรงนี้เป็นผืนใหญ่เลยนะฮะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวาถมแล้วครับ ถมแล้วครับที่ตรงนี้ถมแล้วถมแล้วจริงๆครับ นี่ฮะก็เข้าซอยมานะฮะเข้าซอยมาประมาณ อ่า ประมาณร้อยเมตรครับร้อยเมตรครับร้อยเมตรนี่ก็ถนนฮะถนนหลักเลยครับ ถนนหลักเข้ามาตรงนี้นะครับ ที่ของเราก็อยู่ตรงนี้เลยนะฮะ อยู่นี่นะครับเห็นไหม เพื่อนบ้านเยอะครับเพื่อนบ้านเยอะนะฮะ อยู่ตรงนี้ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตารางวา ท่านใดที่สนใจ สอบถามรายละเอียดได้เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรเอาไว้นะครับขึ้นเบอร์โทรเอาไว้นะฮะไปที่โซนนี้คลอง 11 ก็หาโค้ชวัชรินทร์ตลาดออนไลน์เลย